สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้เราจะมาห่อข้าวต้มมัดกันนะคะ คุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะ อยู่บ้านอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ และก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่กับบ้านนี่ค่ะ ก็ทำอาหารทำขนมกินนะคะ สะอาดและปลอดภัยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ประหยัดค่ะ ยุคนี้ต้องประหยัดสุดๆค่ะ เดี๋ยวเราจะกดกล้องลงสักนิดนะคะ เพื่อให้เห็นชัดๆนะคะ การห่อของเรา อันนี้ก็เป็นกล้วยนะคะ กล้วยที่เราเลือกมานะคะ กล้วยเวลาเราเลือกกล้วยมาห่อข้าวต้มมัดเนี่ย เราจะเลือกกล้วยหามๆ หรือใครชอบงอมก็ได้นะคะ แต่เวลาเลือกก็หวีละประมาณ 12 ลูกนะคะ อันนี้เป็นกล้วยสวนนะคะ ดีค่ะ ไส้แดงดีนะคะ เอาโชว์ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวกดกล้องลงสักนิดนะคะ สักครู่นะคะ วันนี้ ห่อข้าวต้มมัดนะคะ เราใช้ข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะ ข้าวเหนียว 1 กิโลนะคะ วันนี้ 1 กิโลนะคะ ผัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครอยากดูวิธีการผัดข้าวต้มนะคะ ก็มาดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์นะคะ ผัดไว้ให้ดูแล้วค่ะ อุปกรณ์อีกอันหนึ่งก็คือใบตองนะคะ เราก็จะใช้ใบตองห่อนะคะ คุณผู้ชม อยากรู้ว่าทำยังไงก็เข้าไปดูได้ในครัวนิชานันท์เช่นกันนะคะเรามาห่อกัน กล้วยวันนี้เรา1ลูกเราผ่า4นะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าเราห่อเนี่ย ห่อละ2คำค่ะ เอาข้าวเหนียวใส่ลงไปนะคะ กล้วยประกบค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวตามอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วย ถั่วแดงค่ะ วันนี้ถั่วแดงเม็ดใหญ่ดีนะคะ คุณผู้ชม เราก็เลยเรียกว่าข้าวต้มมัดหน้าถั่วแดงเลย ตั้งชื่อใหม่ <laughs> ดูก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไม่รู้ พับเข้าไปนะคะ ให้พอดีกับข้าวเหนียว จากนั้นอีกข้างหนึ่งก็พับเข้าค่ะ ไม่ยากค่ะ แล้วก็ทำจีบค่ะ แล้วพับเข้าข้างในค่ะ ข้างนี้ก็จีบเช่นเดียวกัน แล้วพับเข้าข้างใน เวลาหักให้พอดีกับกล้วยหรือข้าวเหนียวของเรานะคะ รูปก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามไหมคะ ต้องห่อหลายๆครั้งนะคะ คนที่หัดห่อนี้ต้องพยายามหน่อยนะคะ ดูใหม่นะคะ เดี๋ยวห่อให้ดูอีกห่อหนึ่ง ข้าวเหนียวใส่ลงไปนะคะ กล้วยค่ะ ข้าวเหนียวประกบข้างบนค่ะ ตามด้วยถั่วแดง2เม็ดนะคะ เอาข้างขวาพับเข้าไปให้พอดีกับกล้วยค่ะ แล้วก็พับอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็จีบค่ะ แล้วก็พับหักมุมเข้ามาค่ะ นะคะ เราก็จะได้ข้าวต้มเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมสวยงามนะคะ ลองหัดห่อนะคะ คุณผู้ชม จากนั้นเราจะมัดให้ดูมาดูกันค่ะ เอาประกบกัน2อันนะคะ เดี๋ยวมัดให้ดูสักมัดหนึ่งนะคะ วันนี้เราใช้เชือก เป็นพลาสติกนะคะ เพราะว่าเชือกของเราอ่ะ มันตากไม่แห้งค่ะ เนื่องจากฝนตก นะคะ มุมตรงหัวพับเนี่ยค่ะ ตรงจีบเนี่ยนะคะ แล้วก็ม้วนไปค่ะ แล้วดึงให้แน่นค่ะ จากนั้นก็ควงค่ะ ควง นะคะ แล้วก็เอาไว้ข้างในค่ะ ข้างนี้ก็ทำเช่นเดียวกัน ดึงนิดนึง ต้องมัดแน่นๆนะคะ คุณผู้ชมถึงจะอร่อยค่ะ นะคะ นี่ ไหม เสร็จแล้ว1มัด ดูอีกนะคะ ดูอีกมัดหนึ่ง เดี๋ยวมัดให้ดู ดึงนะคะ ดึงไว้ แน่นๆหน่อย ควงค่ะ แล้วใส่ไว้ด้านในเพื่อให้เกิดความเรียบร้อย ไม่กระปุ่มกระป่ำนะคะ ข้างนี้ก็เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกัน นะคะ อันนี้ยาวไปแล้ว เอาสั้นนิดนึง แล้วควงค่ะ แล้วใส่ไว้ด้านในค่ะ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ มันก็มีขั้นตอนของการห่อก็มีขั้นตอน การมัดก็มีขั้นตอนของเขานะคะ เราก็จะได้ข้าวต้มที่สวยงามอย่างนี้นะคะ ดีไหมคะ ลองห่อดูนะคะ คุณผู้ชม อร่อยนะคะ ตอนนี้มาดูข้าวต้มที่สุกแล้ว เป็นอย่างไร นึ่ง1 ชั่วโมงนะคะ เนี่ย สุกแล้วนะคะ จานนี้ เดี๋ยววางไว้ก่อน โชว์ไว้ก่อน อันนี้เราแกะให้ดูข้างในค่ะ เห็นข้างในนะคะ เสิร์ฟได้นะคะ เสิร์ฟอย่างนี้เลยนะคะ จะได้เห็นว่าเป็นข้าวต้มหน้าถั่วแดงค่ะ <laughs> สวยงามนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะห่อให้หมดนะคะ เราก็ห่อให้ดูแล้วนะคะ เป็นตัวอย่าง อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เราชอบนะคะ คนติดตามเรานะคะ คนติดตามนะ ติดตามเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไลค์แชร์ให้เรานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเทปยังอยู่ เดี๋ยวท้ายคลิปสักนิดนะ ถ้าเทปอยู่ก็โอเค จะได้เห็นหน้าอีกนิดนึง ละค่ะ โชว์ค่ะ โชว์ เทปยังอยู่นะคะ โชว์ก่อน <laughs> เชิญนิดนึงนะคะ ข้าวต้มมัดนะคะ สวัสดีค่ะ หอมหวานมันนะคะ หอมอะไรนะคะ หอมใบตองค่ะ หวานก็หวานน้ำตาลหวานกล้วยนะคะ อันนี้ไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ คุณผู้ชม เพื่อนบ้านเราเนี่ย เดี๋ยวจะไปแจกเลยค่ะ แล้วก็จะมีไปใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรพรุ่งนี้เช้านะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมไลค์แชร์ให้เรานะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ